สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมล เพื่อนคนทำเกษตรเนาะจ้า เช้ามื้อนี้ยายหัส มาอยู่ตลาดน้าเหมืองหน่อยพี่น้องเพิ่นเปิดทุกมื้อวันศุกร์เด้อจ้า ยายหัสสิพามาชมบรรยากาศการซื้อขาย สิพามาเบิ่ง สำรวจเช็คราคา งัวควายเนาะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของยายหัสนำ บ่ทันได้ลงรถก็มีพี่น้อง
ครับยี่สิบเจ็ด ต่อรองไม่ได้ถ้าต่อรองก็ยี่สิบเก้า
เพิ่นเปิด
ไว้เก้าเก้าครับ
เปิดไว้เซาเก้า
เฟื่องนะครับเด้อหอยเฟื่องเด้อ
เออ
เปิดไว้เซาเก้าเด้อจ้า
หอยเฟื่องครับ
เปิดไว้เก้าเก้าต่อรองได้หลายใกล้ไก่ไปส่ง ส่งฟรีตลอดกาลครับ
ใกล้ไกลไปส่งส่งฟรีตลอดกาลแล้วว่า
เฟื่องนะครับเด้อเฟื่องแซ่นะ
หัวหัวหลุนพี่น้อง
ครับผม
หัวหัวหลุน เล็บ
ขาบทกบทหอนเล็บมนงามครับ
เล็บดีดีพี่น้อง หางหางลากดิน หางบักใหญ่พี่น้อง เครื่องอม
งามตัวนี้ แล้วกับบักลองัวน่ะ
เครื่องอม เปิดไว้เท่าใดก็พอมอง
เก้าเก้าครับ
เปิดไว้สักเก้า
ต่อรองได้หลายครับ
ต่อรองได้หลายเด้อพี่น้อง
ร้อย
<laughs> ใส่ตัวนี้บอกตัวนึง
ครับผม
อันนี้ตัวผู้พี่น้อง
บักล้อนี่เปิดไว้เก้าสี่ครับ
เปิดไว้สักสี่ เรียบดี
สี่พันต่อรองได้ เป็นข้อพันได้ ยังกับกล้วยเด้อแม่เด้อ
จ้า
กล้วยตัวนี้ขายแล้ว
เปิดไว้สักสี่เด้อพี่น้อง หัวผู้
ไว้ขายแล้วยังเหลือตัวนั้น
เหลือตัวนั้น
แม่นางงามอันนี้
โอ้แมง
แม่นางงาม
แม่นางงาม
ครับผม
โอ้ยน่าสวย
เปิดไว้เก้าเจ็ดครับตัวนี้เก้าเจ็ดห้าร้อย
เปิดไว้สักเจ็ดหาหาร้อยพี่น้อง
ครับผม
เล็บ เล็บก็งามงามเล็บงาม
เล็บ มนหนึ่งถึง
เล็บงามคุณน่ะเปิดดากให้เบิ่งพร้อม
เปิดดากเลย งามครับตัวนี้
เปิดไว้เท่าใดก็พ่อ
เก้าเจ็ดห้าร้อยครับ
สักเจ็ดหาร้อยเด้อจากควายแม่นาง เป็น ควายของพ่อเฟื่องเด้อพี่น้องสนใจ
ครับผม
ติดต่อตามเบอร์เด้อพี่น้องขอเบอร์พ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสนใจโทรติดต่อพ่อเฟื่องเด้อ
ตอนเช้า ครับผมทั้งดอนเขืองทั้งหนองลักช่างแหละครับ
ของน้องดาไปเบิดแล้วบัดนี้ของน้องดาไปเบิดแล้ว <laughs> เออได้ไปก็ได้มาบ่ได้เลาะเลยแม่นบ่ ได้นอนทั้งรถ เออได้นอนทั้งรถ <laughs> พุ่นยายก็ย่านแต่ได้เก่าได้เดียวนี้ งัวเนื้อพี่น้องเพิ่นห้องไว้เศร้าหา
ใช่ครับนี่แหละ
พอพอพอ พอแล้วพอแล้ว
เนี่ยบ่ทันหมู่เด้เจ้าน่ะ
คิวเท่าไหร่คิวที่แปดสิบ เออ สิได้คิวที่แปดสิบหรือ
เจ้าจะบ่ทันหมู่เลยไปรุ่น
ร้อยเก้าร้อยเก้าร้อย สิขายลูกมันออกนะเดี๋ยวนี้
ต่อกันอยู่พี่น้อง
สี่พันนะ อ๋อหันละ
เพิ่นห้องเท่าใดล่ะพ่อนี่ นึกว่า เพิ่นห้องเท่าใดล่ะนี่
บ่ขายไปทั้งแม่ทั้งลูกบัด
อันเพิ่นซื้อกันแล้วซื้อเศร้าเอ็ดห้าร้อย
โอ้
เดี๋ยวนี้มันก็สิตกไป สองพันแปด
สองพันแปด
พันไปละ
เก้าร้อยแหม สี่ร้อยตัวสองพัน
โอ้ยลูกมันมาปิดแต่สั่งเลย
โอ้ยใส่ละซุปเหยียบเสือกมันไปตายใส่เบิด ว่าทำไม
เศร้าผมแล้วเหรอ
ซุปเหยียบเสือกหลายๆวังหานานี้ไปใส่เบิดแล้วเนี่ย
ผมทราบลาบเสียแล้วเพื่อนกันหนีมาเนี่ยไปเบิด
แล้วพ่อ
ฮะ
เท่าใดล่ะบัดนี้
เขาหา
แม่ลูกนี่
แม่ลูกเขาหา
แม่ลูกเศร้าหาพี่น้อง เป็น ซาโลเล่เนาะพ่อเนาะ
แล้วเราเลย
ซาโลเล่ แม่ลูก ลูกมันได้จักเดือนแล้วพ่อ
ลูกมันก็ประมาณ สี่เดือนแล้วล่ะ
ลูกมันเป็นตาคักเนาะ ลูกกะเล่แม่กะเล่พี่น้อง เอาหางไง เปิดไว้เศร้าหาเนาะพ่อเนาะ
เขาหา
เศร้าหา
เขาหาต่อรองได้
ต่อรองได้หนูขอเบอร์เนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
เจ็ดศูนย์ห้าห้า
เจ็ดศูนย์ห้าห้า ของพ่อ
ห้อยเมาวาลิตครับ
ห้อยเมาวลิต ของพ่อเมาเด้อพี่น้องสนใจโทรติดต่อเพิ่นเด้อจ้า
ฮะ
แม่นี่ขายเท่าไหร่
มีฮอดแบ่พี่น้องตลาดนี้แบ่ก็มาบัดนี้ แบ่ก็มาพี่น้อง โอ้ตัวนี้สงสัยเจ็บขาพี่น้อง มีแบ่ด้วยพี่น้องมีแบ่ แบ่ก็มา อืมคือตาหักแท้ แบ่พี่น้องแบ่ แบ่ตัวจักบาทละแบ่นี่
หกพันห้าครับ ทั้งหมดสี่ตัว
หกหกพันห้า สี่ตัว บ่ขายแยกบ่
ไปแยกกับขาย
ขายแยกก็ขายว่าซั่นเพิ่นว่า
ราคาไหม
อืม
เอาพวกแม่ไง
เออ
เอาไปขาบุญกระถินเท่านี้
ฮะ
เอาไปขาหันบุญกระถินเท่านี้